สวัสดีครับ ผม Tee's LiFestyLe นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ปกติแล้วจะเจอผมในแบบที่ผมเดินเที่ยวอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แต่วันนี้เราจะมาเจอกันกับผมในรูปแบบใหม่นะครับ ก็คือผมมานั่งในสตูแล้ว เพราะว่าวันนี้นะครับเราจะมา Promote รายการใหม่ที่ชื่อว่า Horror Midnight หรือเที่ยงคืนเขย่าขวัญนั่นเองครับ เป็นรายการใหม่ของ Tee's LiFestyLe เลยนะครับ โดยทุกคนจะได้เห็นหน้าผมในรายการนี้วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะเจอกันในเวลา สามทุ่มนะครับของวันนั้น และวันนั้นที่มาฉายก็จะเป็น อี พี แรกด้วยครับ และเราจะเจอกันทุกวันศุกร์เวลา สามทุ่มนะครับ แต่เวลาอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมครับ โดยรายการผีนี้นะครับทำขึ้นเพื่อให้ผู้ชมได้รับความบันเทิงเท่านั้นครับ เนื้อหาในรายการส่วนใหญ่จะเป็นพวกตำนานผีซะมากกว่าครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าจากแฟนคลับเราด้วยนะครับ ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็เจอกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ เวลา สามทุ่มครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ